ผมอยากให้มองอีกมิติหนึ่งครับนั่นก็คือมิติของแรงงานต่างด้าวในวันนี้หลายคนบอกว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยขยันอดทน
อ่า
ค่าแรงถูกแต่ความจริงเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องให้เขาเต็มด้วยเพราะว่า
ครับ
เข้าสู่เรื่องของภูมิภาคอาเซียนแบบนี้นะครับตอนนี้เนี่ยสภาพปัญหาต่างๆของแรงงานต่างด้าวที่มีผลกระทบต่อแรงงานไทยเนี่ยเป็นไงครับ
คือในอดีตเนี่ยนะฮะ อันอาจจะเป็นจริงที่น้องพูด เวลาผู้ประกอบการจะจ้างแรงงานเนี่ยถ้าแจ้งแรงงานไทยอาจจะต้องไปตาม
ครับ
ค่าแรงงานขั้นต่ำ แจ้งแรงงานพม่าอาจจะโทษนะ
ถูกกว่า
ประเทศสามสัญชาติพม่าเขมรลาวเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อาจจะถูกกว่าแต่ณเวลานี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ
ครับ
เขารู้
ได้เท่ากันเขารู้ครับ
เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมล่ะฮะณเวลาเนี่ยในเมื่อคนไทย TDI บอกว่าถ้าแก้ไม่ได้แก้ได้โควิดได้ยะได้มากได้น้อยนะฮะ
ครับ
จะถึง3 ล้านเศษๆที่จะว่างงานต่อเฉลี่ยนะต่อปี
ครับ
ขณะที่เขามาอยู่บ้านเราเท่าไหร่รู้ไหม ที่อนุญาตเนี่ยตัวเลขณเวลาเนี่ยนะ
ครับ
มันยังไม่ค่อยเสถียรเพราะไม่มีคนไปหาตัวเลขแท้จริงเอาประเมินกันว่าประมาณกันแล้วกันว่า
ครับ
2 ล้าน 5โดยบนดิน
ครับ
แล้วเนี่ยต่อ มติครม. 29 ธันวาที่ผ่านมาเอาใต้ดินมาเป็นบนดินผ่อนผัน อีกประมาณ 640,000 เท่าไหร่แล้วเนี่ย2 ล้าน 5กับ640,000 3 ล้านกว่าแล้ว
ครับ 2 ล้านกว่าแล้วครับ
แล้วยังมีอีกมากมายเพราะนั้นเราเห็นไหมว่า พวกเหล่านี้มาแย่งงานคนไทยหรือเปล่า ถามน้องเนี่ย
ครับ
ถ้าคนไทยไปทำงาน ในสิ่ง ที่กล่าวถึงทั้งหมดเนี่ย โดยพยายามชี้แจงความเข้าใจกับเขาเนี่ยมันก็จะช่วยแก้ปัญหาได้มากขึ้น
ครับ
พี่เคยถาม ผู้เกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานบอกว่า ท่านเคยมีแผนงานโครงการที่จะลด แรงงานต่างด้าวบ้างไหม เขาก็ตอบไม่ได้
อืม
พี่ก็บอกเอางี้แล้วกัน
ครับ
จะลดรวดเดียวเดี๋ยวก็จะกระเทือนกระทบกันทั้งแผ่นดิน
ครับ
เพราะว่าเขาทำอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะ เคยชินหรือมีทักษะกันอยู่แล้วเอาค่อยๆลดได้ไหม10 ปีก็ได้ ปีแรก 10% ปีที่2กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าท่านลดได้ 50% นะปัญหาแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะจะลดได้ 50% ถ้าแก้ได้ 100% จะไม่มีปัญหาเลย แต่ถามว่าจะไม่ให้แรงงานต่างด้าวเลยไม่ได้ไหมบอกไม่ได้เพราะว่าบางครั้ง
ไม่ได้ ครับ
มันมีผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการนี่เราพูดถึงแรงงานทั่วไปนะ
ครับ
ถ้าพูดถึงแรงงานเฉพาะ3สัญชาติเนี่ย มันก็ค่อยๆเขาเป็นพวกส่วนใหญ่เป็นพวกแรงงานไร้ฝีมือ
เอาจริงๆแหละเรากำลังจะบอกว่าเราต้องการจัดระบบให้มันมีระเบียบมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั้นต้องเกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยก่อนแบบนี้
ก่อน
นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ปฏิเสธแรงงานต่างด้าวเขายังมีความสามารถอยู่แล้วก็ด้วยความเราเป็นพื้นที่ของอาเซียนเนี่ยนะครับ AEC เนี่ยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว
ไม่ปฏิเสธ ถูกต้อง ถูกต้อง ต้องมี
ครับ
นะแต่เรายังไงจะพยายามให้คนไทยก่อนไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะ
ครับ
ผมก็ต้องเอาคนไทยก่อนละคนไทยว่างงานอยู่เนี่ยใช่ไหมถ้าคนไทยไม่ว่างงาน
ครับ
อยู่เนี่ยผมบอกคุณจะมาผมก็ไม่ว่าอะไรแต่จัดระเบียบจัดระบบให้มันดี ไม่ว่าจะกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกระบวนการในการที่จะทำให้เกิดความเรียบร้อย
ครับ
ที่เป็นอุปสรรคมันไม่ยากหรอกใช่ไหมฮะ นั่นนะ
ใช่ครับ
ครับ
เนี่ยแหละครับก็ถือได้ว่าเป็นข้อมูลครับคุณผู้ชมคราวนี้เนี่ยเรื่องของแนวทางครับผมอยากให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้นะครับว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยในบทเฉพาะกาลนะครับในอำนาจหน้าที่เนี่ยในยุคนี้ก็คือคนที่จะต้องลงไปตรวจสอบติดตามแนะนำให้ข้อมูลหรือว่าให้ทางออกกับหน่วยงานภาครัฐครับที่ปฏิบัติงานไปนะครับเพื่อที่จะให้มันตรงตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมีแผนปฏิรูปประเทศเนี่ยแหละนะครับที่เป็นเหมือนกุญแจดอกหนึ่งครับที่จะคอยไขคอยแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับที่ไม่สามารถที่จะทำได้จริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ